สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นหนังสือหวย รวยรวยนะคะ รวยรวย งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขเด่นงวดนี้หนังสือหวยรวยรวยเด่น 9 นะคะ เด่น 9 ซึ่งตรงกับติ๊กฮีโร่เนาะ 9 มา 100% หนังสือหวยรวยรวย เด่น 9 มี 92 นะคะ 92 เลขหน้าปกนะคะ มี 92 93 96 นะคะ ส่วนเด่น 1 นั้นมี 1 2 1 3 นะคะ 1 10 นี้ 10 นี้เป็นเลขสำคัญของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 10 กับ 14 เนาะ 10 กับ 14 เป็นเลขสำคัญของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ท่านคิดว่าสำคัญยังไงคะ อย่าง 14 อย่างนี้สำคัญยังไงคะ ตอบได้ไหม 10 ล่ะสำคัญยังไง ช่วยตอบช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักเนาะ ก็อยากให้ท่าน แสดง น้ำใจนะคะ น้ำใจอันเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแอดนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็คือ ขอให้ท่านกดไลค์นะคะ กดไลค์ หรือจะกดติดตามด้วยก็ได้นะคะ ถ้าท่านชอบ การวิเคราะห์หวย ตัวเลขเด่นนะคะจากหนังสือสำนักต่างๆ เอามาให้ท่านผู้ชม พิจารณาตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ท่านจะ ชอบตัวไหน เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะ เลขเด่นเลขหน้าปกงวดนี้เด่น 9 นะคะ เด่น 9 แล้วก็ 1 ส่วนรวยสถานนี้ก็เด่น 0 นะคะ เด่น 0 มี 01 03 แล้วก็ 06 นะคะ ส่วน 9 นั้นเด่น 90 93 แล้วก็ 96 นะคะท่านชอบตัวไหนคะ เลข 1 นี้ก็เป็นเลขเป็น เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันที่นะคะ วันที่สำคัญของเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือวันที่ 14 แล้วก็วันที่ 10 นะคะ ตำรามหารวยงวดที่แล้วเข้านะคะ เข้าบนนะคะ เข้าบน งวดนี้ให้มา 8 กับ 1 นี่งวดที่แล้วนะคะ นี่งวดที่แล้ว เข้าตัวเด่นนะคะ เข้าตัวเด่นเด่น 6 นะคะ เด่น 6 อันนี้ตำรามหารวยนั้น เด่น 1 นะคะ เด่น 1 1 จะเข้าหรือไม่ หรือจะเป็น 17 เนาะ ถ้าไม่ใช่ 1 1 อะไร แต่ว่าติ๊กฮีโร่นี่เขา1เขามา 1771 นะคะ บน แต่ว่าเลข เขาเรียกว่าเลขสำคัญเนาะ เลขสำคัญของเดือน กุมภาพันธ์ก็คือเลข 14 นะคะ เลข 14 แล้วก็เลข 10 10 นั่นก็คือวันอะไรคะ วันตรุษจีนนะคะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะคะ เลขในฝัน งวดที่แล้วเลขในฝันเข้าตัวเด่นนะคะ เข้าตัวเด่น แล้วชุดที่ เขาจับคู่มาให้นะคะ ก็คือ เลขชุดในฝันนะคะนี่ ที่เขาจับคู่มาให้นะคะ คือเลข 63 นั่นเอง นะคะ สรุปแล้วตัวเด่นเข้านะคะ แล้วก็ เขาจับคู่ 63 มาให้ เลขในฝันนี้จะเข้า ทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวด ตัวเด่นนะคะ งวดนี้เด่น 0 กับ 9 แอดคิดว่าถ้าไม่ใช่ 07 ก็ เป็น 96 96 หรือ 97 นะคะนี่ เลขในฝันนะคะ เด่น 0 กับ 9 เลขมหาสนุก เลขมหาสนุกนั้น งวดที่แล้วเด่น0นะคะออกล่างเนาะ9มา90ด้วยนะคะมา90ด้วยออกล่าง งวดนี้เลขมหาสมุกหนุกเลขมหาสนุก เด่น7นะคะเด่น7มี71นะคะมี71 73นะคะ ถ้าจะให้แอดชอบทั้งสองตัวเลย971 973นะคะ ชุดพิฆาตนี้ก็ งวดที่แล้ว ส่วนมากจะเข้าแต่ตัวเด่นนะคะ ชุดพิฆาตงวดที่แล้วไม่เข้านะคะไม่เข้า ชุดพิฆาตไม่เข้า ถ้าจะเข้าเข้างวดนี้เนาะเข้า66แอดคิดว่าเข้า66นะคะ ไม่เหมือนเพื่อนเนาะ ชุดพิฆาต ชุดสั่งการเข้าไหมนี่ นี่เป็นเลขวาเลนไทน์เนาะ วันวาเลนไทน์ หรือจะเป็น164หรือจะเป็น4114เนาะ หรือจะเป็น74ท่านจะชอบไหม อันนี้คือ เลขชุดสั่งการ บางทีก็เข้าส่วนมากจะเข้าเป็นเลขท้ายเนาะ จากการสังเกตดู งวดนี้ชบาทองมาเหมือนเพื่อนเลย นะคะ ชบาทอง เด่น6มี69กับ67นะคะ ดับ4ท่านจะเชื่อหรือไม่ดับ4ต่อไปเป็น อาจารย์พระนมทวนนะคะ เด่น6เหมือนกับชบาทองเนาะ อันนี้เหมือนกับรวยสถานเนาะ01หลายตัวก็หลายสำนักเนาะ แต่ว่าตัวเด่นยังมี0มี6อยู่นะคะ เลขมี0มี6แล้วก็7มาดูเลขสรุปนะคะกับหวยรายวันเนาะเลขสรุปกับหวยรายวัน นี่ค่ะ นี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป สำหรับเลขงวดนี้แอดก็หวังว่าท่านคงจะพิจารณาดูดีๆนะคะ ก็เป็นเลขที่แอดชอบก็คือเลขที่ติด7นะคะ ส่วนเลขท้ายนี่แอดชอบเลข9นะคะนี่ ถ้าติด7มีตัวไหนบ้างก็คือเป็นเลขที่แอดก็สรุปมาเพราะว่า7กับ9มา 100% นะคะ อันนี้เป็นปกหลังนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ